A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม 69 โทรเลย 0819205353 หรือ 0989655964
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 084 953 3434
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและ Meet and Eat นะคะ วันนี้นกไม่ได้อยู่ที่ร้านอาหารที่ไหนค่ะ แต่ว่าวันนี้นกและทีมงาน Meet and Eat อยู่กันที่โรงพยาบาลเมดพาร์คเพื่อที่จะมาแสดงความยินดีกับอาต๋อยและครอบครัวลิมประพัฒน์ค่ะ เพราะว่าน้องตาลไตรตราลิมประพัฒน์ลูกสาวของอาต๋อย ได้คลอดลูกสาวคนเล็กสุดน่ารัก เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา เวลา 10:20 น.และได้ตั้งชื่อให้ว่าน้องคีน ชื่อจริงว่าเด็กหญิงคลีตาคุณจักร น้ำหนักแรกคลอด 3,190 กรัม สูง 50 เซนติเมตร ยินดีต้อนรับน้องคีนสู่โลกใบเล็กๆ ใบนี้นะคะ ขอให้ชีวิตของหนูมีแต่ความสุข ความยินดี และพบเจอแต่เสียงหัวเราะในทุกๆวันนะคะ สรุปตอนนี้อาต๋อยมีหลานทั้งหมด 5 คนนั้นก็คือน้องมะลิ น้องกะทิ น้องของขวัญ ซึ่งเป็นลูกๆของน้องตูน ลูกชายคนโตของอาต๋อย และอีก2คนก็คือน้องคูณและน้องคีน ซึ่งเป็นลูกของน้องตาล ลูกสาวคนเล็กของอาต๋อยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ณ โอกาสนี้ นก น้องงามและทีมงาน Meet and Eat ขอแสดงความยินดีกับอาต๋อย และครอบครัวลิมประพัฒน์รวมไปถึงครอบครัวคุณจักรทุกๆท่านด้วยนะคะ